สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชครับของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดไว้ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับผม ปรากฏว่ามาครบทุกตัวนะครับผมนะครับ มาดูครับเมื่อมาครบแล้วนะครับผม เข้าตัวรูดกี่ครั้ง เข้าตัวเจาะกี่ครั้ง น่าติดตามไหม เป็นแนวทางที่ดีไหม เรามาวิเคราะห์ดูกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผม ผลที่ออก สอง สี่ เก้า เจ็ด ห้า นะครับ เข้าไปที่รูดสี่บน เข้าไปที่รูดห้าล่าง ได้สองเด้งนะครับผม กาชาดครับผม ผลที่ออก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด นะครับผม เข้าไปที่รูดสองล่างนะครับ หนึ่งเด้ง ฮานอยพิเศษครับผม ผลที่ออก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สอง เข้าไปที่รูดหนึ่งบน เข้าไปรูดสามบน เข้าคู่เจาะหนึ่ง สามบน เข้ารูดสองล่าง เข้ารูดสองล่างนะครับ ห้าเด้งนะครับผมมาดูต่อครับผม ปกติผลที่ออก เก้า สาม ศูนย์ เก้า สอง เข้าไปที่รูดสามบน เข้าไปที่รูดศูนย์บน เข้าคู่เจาะสามศูนย์บน เข้าที่รูดสองล่าง สี่เด้งนะครับผมนะครับ ฮานอย วี พี ครับผมผลที่ออก สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เข้าไปที่รูดสี่บน ครับไปที่รูดหนึ่งล่างนะครับผม ได้สองเด้งนะครับผม นะครับ มาเช็คกันเลยครับผมเข้าตัวรูดสามกี่ครั้งครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สองครั้งนะครับ สี่ครับ หนึ่ง สอง สี่ สองครั้งนะครับผม ห้าครับ หนึ่ง ได้หนึ่งครั้งนะครับผม ตัวรูดนะครับผม ห้าฮานอยเข้าห้าครั้งนะครับผม ห้าครั้ง นะครับเฉพาะตัวรูดเราก็ปิดประตูการขาดทุนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับตัวคู่เจาะนะครับ ทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับผมนะครับเข้าไปสองคู่ นะครับเข้าที่ฮานอยพิเศษนะครับหนึ่ง สามบน แล้วก็เข้าที่ฮานอยปกติครับผมสามศูนย์บนนะครับผม นะครับสถิติก็นะครับผม ก็ยังเข้าดีครับผมแต่เข้าน้อยเข้ามากนั้นนะครับผมขึ้นอยู่กับวันนะครับผม นะครับ นะครับแต่ ถามว่านะครับขาดทุนไหมไม่นะครับ นะครับผม มีกำไรอยู่นะครับ ก็มาดูต่อครับผมวันที่ ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบ
เมื่อวาน
นะครับ
เห็นที่บรรยากาศอยู่แล้ว
เลขนาคราชนะครับผม ฮานอยรวมนะครับผม ยี่สิบตค หกเจ็ด รูดครับผม เลขนาคราชวางตัวรูดไว้นะครับผม ศูนย์หนึ่งสองนะครับผมศูนย์หนึ่งสอง คู่วินครับผม คู่วินวางไว้ที่ หก หกเจ็ดเก้าครับผม หกเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดเก้าครับผม นะครับ สองหก สองเจ็ด สองเก้า
ทำไมเปิดเสียงค่อย
หกเจ็ด หกเก้าครับผม เดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้นะครับ
ปอไปโรงเรียนหรือยัง
เฉพาะกิจ
พี่ไปโรงเรียนหรือยัง อ๋อพรุ่งนี้พี่กลับพรุ่งนี้
กาชา
เอาคุยกับพี่ซะ
เซ
เนี่ย แม่ยังคุยกับน้องอยู่เลยว่าโอ้คิดถึงพี่โอปอจัง วันนี้มีตลาดนัดก็เลยเห็นไส้กรอกพี่โอปอชอบ
ปกติ
ใช่ เอ้าวันนี้แม่ก็ยังคุยกับพ่อเลยโอปอชอบกินนะเนี่ยไส้กรอกอันเนี้ยนะแม่จำได้ ใช่ ไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้กรอกหมูน่ะมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
เลขราชเน้นไปที่รูดนะครับศูนย์ กับหนึ่งนะครับผม นะครับคู่วินนะครับผมคู่วิน
แต่แต่วันนี้ซื้อแต่ไส้กรอกเอ่อไส้กรอกวุ้นเส้นอ่ะนะอร่อยดีน้องกินแล้วจิ้มน้ำจิ้ม
นะครับผม ศูนย์เก้า
กินกับข้าวแล้วก็แกงจืด
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ
พรุ่งนี้กินผัดผัก
นะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับผม
เออกินผัดผัก
ตะกี้เนี่ย กาก
ไว้
ถือว่าแถมไปแล้วกันนะครับผมแต่เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เปิดเทอมหน้านะมาแวะพี่ต้าลีนะจะได้มาเจอโอปอกันนะ
ศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับผม นะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม
พี่โฟกหน้าใสเถอะวะ
ก็นะครับฮานอยเราก็ยังเข้าดีอยู่นะครับผมนะครับ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ก็เบาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่านะครับ
หน้าใสก็คือหน้าใสหัวไฟดีใจ
ตามสถิติแล้วนะครับผม ตัวที่จะเข้ามาวินนี้นะครับผมก็คงจะ
แม่พูดเล่นนะแม่หยอกเล่น
นะครับผม พรุ่งนี้น่าจะเข้าประมาณ
เอาก็พี่ก็สวยเนาะ
สองถึงสามคู่เท่านั้นครับผมนะครับอย่างมากสามคู่ อย่างน้อยสองคู่นะครับ
หัวเราะ
เพราะว่าตัวเลขมัน
แองกี้เบิร์ด
ไม่ไม่ชนกันนะครับในสูตรหลายสูตรเลยครับที่ไม่ชนนะครับ เบาๆแล้วกันครับผมนะครับแจ้งให้ทราบครับผม
โอปอถ้าหยุด
เอาละครับผมนะครับท้ายนี้นะครับผม
น้องน้องกลับบ้านนะผีก็แวะมาหาน้องได้นะลูกนะน้องคิดถึงนะ
เลขราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ